นี่คือเกม Last Mage ครับที่เราเป็นนักเวทคนสุดท้ายเราจะต้องต่อสู้กับฝูง monster จำนวนมากครับซึ่งในตอนนี้เปิดให้ทดสอบลองเล่นกันใน demo ครับและผมก็ได้รับคำเชิญให้เข้าร่วมทดสอบกันสักนิดหน่อยเราก็มาทำคลิปกันอ่ะโอเค เลือก ability หรือความสามารถที่เราต้องการนะซึ่งตัวเกมเนี้ยฮะเป็นเกมแนว roguelike นะครับพวก skill ต่างๆจะออกมาแบบสุ่มครับทำให้ build แต่ละรอบจะไม่เหมือนกันเลยอ่ะเดี๋ยวลองนี่ดู mana cost เพิ่มขึ้นนะแต่ไซโคลนจะมากขึ้นซึ่งในแนวนี้เราก็เห็นกันหลายๆเกมแล้วนะเดี๋ยวลองดูกันนิดนึงว่ามันจะแตกต่างจากเกมอื่นยังไงจะตายเหรอ teleport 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 จังหวะนี้สำคัญมากเลย เดี๋ยวมันใช้ยังไงมันใช้ยังไงโอ้โหจะตายเดี๋ยว เพิ่ม damage แล้วกันฮะ Magic Bullet เพิ่ม damage เข้าไปเอา ยังเล่นไม่เป็นเลย โอ้ ตอนแรกให้ไปลองก่อนลองตายดูก่อน เกมนี้ฮะมีระบบแบบเก็บของด้วยฮะที่แบบเอาของไปใส่กระเป๋าเหมือน Backpack Battle อ่ะก็แบบโอ้มีจุดอะไรเงี้ยฮะโอเค ก็จะแตกต่างจากเกมอื่นๆประมาณนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวไปลองก่อนเอาของเก็บไว้ฮะไม่รู้ว่าตายปุ๊บของมันจะหายหรือเปล่าขอ save ของไว้ก่อน แล้ว skill เริ่มต้นมาแบบโอ้โหยิงกว่าจะตายต้องยิงตัวเดิมๆซ้ำๆด้วยนะถึงจะตายฮะ level up เรียบร้อยครับ skill แรกที่เราจะเอาอยากได้อะไรมี active ดีวะ Death Beam Death Beam ขอลองหน่อยเป็น skill active เมื่อกี้หยิบมาแบบยังใช้ไม่เป็นเลย อ๋อมันยิง เกือบครึ่งจอฮะยิงแบบระยะกว้างมากเอาดิโหแดงมาเลย orb แดง orb แดงเพิ่มจำนวนฮะยิงทีละ3ดอกไป ได้ skill มาเริ่ม chill ละ โอ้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 ก็ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวนะ skill ต่อไปเรามี Vitality ครับตรงนี้จะ regen HP ตัวเองได้ครับเอามา heal ฮะขอหันไปยิง Death Beam หน่อย Death Beam โอ้โหชาร์จนานเกิน ต่อไปอะไรดีมัน passive หมดเลยไม่รู้ว่าทำอะไรได้ต้องไปลองดูอะเอาเป็น Thunderbolt แล้วกันดูมันจะแซบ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 อู้อู้อุ้ยแรงแรงอันนี้ mana cost ลดลงฮะ เป็น orb ทองจัดไปอู้ Death Beam ใช้ได้นะกวาดไปเลยอะ level up ต่อไปครับเรามี Death Beam อัปเกรดได้อีกครับ mana cost ลดลงนะครับตอนนี้กินไป15ก็จะเหลือ14ฮะอ๋อแล้วก็ Thunderbolt ฮะมันแซบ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 อยู่ฮะเวลายิงมันมีโอกาสที่จะสายฟ้าช็อตๆนะไปเชื่อมกับศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงได้นะครับ level up ต่อไปฮะมีเพิ่มประสิทธิภาพของ Death Beam ครับให้แบบใหญ่มากขึ้นอีก 15% ต่อไปมีอัพเป็น Magic Bullet ฮะก็คือ skill โจมตีปกติผมจัดเป็นลด cooldown แล้วกันฮะก็จะยิงได้ถี่มากขึ้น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 โอเครอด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  ผมว่าจังหวะนี้ได้อะ Death Beam ว่ะ Death Beam ปั๊บ ขอยิงก่อนก็ไม่ได้Death Beam ฮะอัปเกรดได้อีกครับบวกระยะเวลาในการไล่เข้ามาครับแต่จะเพิ่มจำนวนการยิงรอบตัวนะครับจากยิงด้านหน้าอาจจะแบบยิงโดนข้างๆข้างหลังอะไรด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวไปลองดูฮะช็อตหน้าช็อตหน้าช็อตนี้ไม่ได้ละ ต่อไปครับ Magic Bullet ครับอัปเกรดมันต่อมีสีทองก็คือเพิ่ม Magic Attack ครับเพิ่มความแรงกับมีค่า PS เพิ่มขึ้นมาฮะหรือว่าการยิงทะลุได้อะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะโอ้มันแบบอัพรัวๆเลยเราไปกันที่ไซโคลนแล้วกัน เป็น skill passive ติดตัวเพิ่มเติมฮะก็จะปล่อยออกมาเรื่อยๆฮะทุกการปล่อยทุกการยิงอะไรก็แล้วแต่มันจะเสีย mana ด้วยฮะ mana ก็จะเสียไปและ Magic Bullet ครับอัปเกรดได้อีกครั้งหนึ่งผมมาด้านล่างสุดครับ Magic Attack บวก3กับได้เจาะทะลุทะลวงเข้าไปอีกนิดหนึ่งตอนนี้รู้สึกว่าสบายชิลแล้ว orb ทอง orb แดงออกมาบ่อยนะอัปเกรดต่อไปมีเป็น gift นะครับที่จะเด้ง mana regeneration นะครับก็เด้ง mana ได้กับศัตรูตอนนี้หายหมดแล้วโอ้โหเก่งเกิน ดวงมันดีดวงมันดีคือ orb ทอง orb แดงมาค่อนข้างถี่อะฮะมันก็เลยแบบเก่งเกิน ยิงแป๊บๆนี่หายหมดเลยฮะชิลเลยก็จะมีเวลาอีกประมาณ1นาทีนะครับในการที่จะจบด่านนี้และอัปเกรดขั้นต่อไปครับเรามีทาง gift ครับทาง mana หรือว่าทางซ้ายเน้นไซโคลนโหไซโคลนไม่ค่อยได้ยิงเท่าไหร่ ไม่ใช่ไม่ค่อยได้ยิงคือยิงไม่โดน <laughs> เนื่องจากว่า Magic Bullet ครับเราเก็บหมดเลยฮะนี่ครับไซโคลนแทบจะไม่ได้โดนศัตรูเท่าไหร่เลยชิลจัดครับเหลืออีก1นาทีสุดท้ายฮะไม่มีศัตรูอะไรเลยโอ้มีนี่ฮะบอสนะมี HP แบบบนหัวด้วยไหนมาลอง Death Beam หน่อย Death Beam ปั๊มโอ้โหสามแฉกสามแฉก <laughs> แต่ร่ายช้าจริงนะกว่าจะร่ายดีศัตรูมาถึงตัวแล้วอ่ะบอสครับไม่รอดไม่รอดเรียบร้อย มี knockback เลยครับยิงและกระเด็นได้ อ๋อมีกล่องเนาะ ในกล่องมีของครับ ได้มาเป็นดาบนะครับแล้วก็จะมีจุดอยู่ด้วยเขาบอกว่าในจุดตรงนี้ถ้าใส่เป็น shield อ่ะมันจะเพิ่ม resistance ให้ครับก็ความถึกได้ feel เหมือน Backpack Battle เลย <laughs> แต่กระเป๋าลิงก์เชื่อมต่อเอา buff อะไรอย่างงี้ฮะแต่เราไม่ได้จัดไปสู้ครับเราจัดเพื่อมาเอา buff เฉยๆแล้วก็เนี่ยฮะสบาย chill ศัตรูมารอบทิศก็โหยิงทะลุทะลวงหายไปหมดเจอ zap เจอแบบ magic ยิงทะลวงได้ด่านที่1ผ่านแล้วฮะเดี๋ยวมันเปลี่ยนเป็นตัวแบบคล้ายๆซอมบี้แล้วเดี๋ยว teleport มาลองหน่อย เดี๋ยวจังหวะชุลมุนครับถ้าเราแบบหนีไม่ได้เราจะ port หนีไปนี่ยังพอเดินเดินได้อยู่ว่าจังหวะนี้ผมว่า Death Beam ดีกว่า Death Beam มา ปั๊ม ยิงก่อนก็ไม่ได้ skill ต่อไปครับจะมีไซโคลนฮะที่เพิ่มระยะความใหญ่เข้ามา เหมือนว่าตอนนี้จะเริ่มได้ใช้อยู่ <laughs> ซอมบี้มันถึกอยู่ฮะก็โดนไซโคลนพัดไปเล็กๆน้อยๆฮะถอยๆไปอ่ะเรียบร้อยโอ้ทองทองทองเอาเป็นบวก max HP แล้วกันครับบวกมา20แล้วตอนนี้วิ่งเร็ววิ่งเร็วอ๋อมันจบด่านแล้วนะฮะ ต่อไปให้ลงหลุมไปเลยโอเคเรียบร้อยเข้าสู่ cutscene ครับ เป็นรูปคนเดินมาถือไม้เท้าฮะน่าจะเป็นตัวเราครับเดินไป นานมาแล้วด้านล่างของสถานที่แห่งนี้ในแอสเซเนียเนี่ยจะมีนักเวทผู้มีพรสวรรค์มากที่สุดของทั้งสองเผ่าถูกฝังลงอยู่ที่นี่แล้วเราก็ได้เจอกับอะไรนี่ กระดูกมันคงจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญใช่ไหมที่มีไอ้พวกปีศาจโผล่มาจากรูนี้นะฮะอ๋อ ไอ้รูที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้แหละตรงที่กระโดดไปอะฮะอ่ะจบด่านนะครับออกเลยเหรอโอ้เสียดายบิวนึกว่าได้ไปต่อได้ปลดนะครับปลดของเล่นใหม่มันคืออะไร ของที่เราได้มาก็คือเอาไปเล่นต่อได้ใส่กระเป๋าได้นะครับก็เก็บไว้ได้มันคือขยายกระเป๋านั่นเอง เราจะพกของได้เยอะได้น้อยก็ขึ้นอยู่ว่าช่องเรามีมากแค่ไหนนะครับถ้าผมเอาระฆังนี้ไปนี่ระฆังอ่ะมันมีข้อเสียคือถ้ามันติดอยู่กับช่องอื่นนะฮะมันจะลด movement speed เราครับส่วนดาบเนี่ยมันก็ไม่มีเพื่อนนะก็เดี๋ยวไปแค่ดาบก่อนแล้วกันฮะเอากระเป๋าไปเก็บเดี๋ยวไปด้วย ไม่รู้มันหายหรือเปล่าเดี๋ยวลองดู มันจะมีกรอบฟ้าๆฮะก็คือจุดที่เราสามารถคลิกได้ครับนี่คือตัวเรานะฮะอ๋อ ยังอัพไม่ได้น่าจะเป็นแบบพลังอ่ะตอนนี้ผมเลเวล1นะฮะโอเค demo เหมือนจะมี3โซนครับเราต้องค่อยๆเคลียร์ทีละโซนอ่ะเดี๋ยวไป Volcanic Cave ก่อน มาเข้าสู่ด่านที่2ฮะ มันจะมีตัวโอ้ ตัวนี้ยิงไม่ได้เลยครับมันจะคอยวิ่งวิ่งปั่นป่วนเราทำให้เล่นยากขึ้นนะครับก็เพิ่มความท้าทายขึ้นมา อ่ะโอ้พื้นที่ <laughs> แคบแค่นี้เองนะฮะเดี๋ยว พื้นที่แคบมากเลยอ่ะวิ่งแบบจำกัดมากกว่าด่านแรกอ่ะ skill แรกที่ได้มามี Plasma Mine นะครับมีไซโคลนที่ passive ก็ดีเหมือนกันนะ แคบๆงี้ไซโคลน <laughs> ก็น่าจะโดนแล้วมั้ง ไปไซโคลนครับโดนไป2ตัวแต่ศัตรูเหมือนมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลยนะครับไม่เหมือนด่านหนึ่งที่แบบชุดแรกมาโคตรเยอะเลยอันนี้ชุดแรกมาไม่ได้เยอะมากครับ XP มันเลยได้น้อยฮะต้องเก็บ XP หน่อยขึ้นเป็นเลเวล2 Active บ้างแล้วกัน Plasma Mine ฮะ วางระเบิดโอ้โหเดี๋ยวอยู่ๆก็เกิดมาอย่างนี้เลยฮะโอ้เดี๋ยวผมไม่น่าจะรอดนะเนี่ยโอ้ เมื่อกี้บอกน้อยแต่อยู่ๆก็มาพึบพับ ผมกลับมาเล่นด่านแรกก่อนนะฮะก็มาฟาร์มของก่อนเอาของใส่กระเป๋าให้แบบเต็มๆนะฮะแล้วมีนี่ skill ใหม่ skill ใหม่ Fire Breeze นะครับพ่นไฟไปด้านหน้าใช้โคตรยากเลย <laughs> โอเคฮะได้ของมาเพิ่มเติมครับรู้สึกว่าเวลาตายเนี่ยเราจะไม่เสียของนะครับของจะยังคงอยู่กับเราแล้วก็นี่ฮะ Dark Essence ด้วยครับบวก mana regen มา 05 กับระยะการระเบิดนะจะเพิ่มอีก 1% นะฮะแล้วมันมีเส้นๆเหมือนมันผสมได้ยังไงไม่รู้อ่ะถ้าคุณเคยเล่น Backpack Battle นี่ก็แบบมันน่าจะผสมได้แต่มันไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น ลองหาดูแล้วมันไม่มีนะฮะน่าจะระบบยังไม่มาหรือยังไงก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวลองดูครับเรามีของเพิ่มเติมมาอีก1ชิ้นฮะก็เร่ง mana กับการระเบิดเดี๋ยวจะใหญ่ขึ้นอีก 1% ก็ไม่ได้ช่วยอะไรสักเท่าไหร่นะ skill แรก Death Beam ผมจะได้ร่ายหรือเปล่าก่อน เอามาเป็น Thunderbolt เลยกันฮะศัตรูน่าจะเยอะก็จะแซบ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  ไอ้ครับถ้าระยะไม่ไกลนี่ตายไป3เลยนะตายไปพร้อมๆกัน อันต่อไปฮะมี Thunderbolt ครับขั้น2เพิ่มระยะครับอีก 30% แกไม่รอดแน่ปั๊บปั๊บปั๊บเอ้ยเรียบร้อยผมสังเกตว่าพอเหลือเวลาประมาณ7นาทีเนี่ย <laughs> มันออกมาเป็นกลุ่มเลยเดี๋ยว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  โอเค teleport teleport เค port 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 กด Q ฮะโอ้โหมันกดยากอยู่นะต่อไป Thunderbolt ฮะเพิ่มระยะอีก 70% 70% รอดไหมรอดไหมมันไม่ทันแล้วมันไม่ทันแล้ว port ไป รอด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 อ่ะต่อไปครับ Fireball แล้วกันฮะเราไม่ต้องกดเยอะปล่อย passive มันทำงานไป Death Beam ผมว่าไม่น่ารอดครับเลือดผมน้อยมากเลยเดี๋ยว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 โอเคเรามี Magic Bullet ครับเพิ่ม speed เข้าไปนะฮะก็จะยิงได้เร็วมากขึ้นมันจะเป็นแบบลูกกระสุนเร็วโอ้โห mana ไม่พอครับ port ไม่ได้ครับเมื่อกี้ แล้วจะผ่านยังไงฮะอันนี้จะ7นาทีแล้วเดี๋ยวผมไปนี่ก่อนทางซ้ายสุดก่อนเพื่อให้บอลเนี่ยออกมาฝั่งเดียวอย่างน้อยฮะเผชิญหน้ากับศัตรูฝั่งเดียวมันก็จะง่ายกว่าแบบโดนลุมใช่ไหมโอเคเราได้ trick แล้วก็คือ7นาที monster จะออกมาเป็นฝูงครับโอเคเลยอ่ะเดี๋ยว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 อ๋อนี่ผมเดินลึกไปเหรอโธ่ ได้ไหมเนี่ยโอ้โหข้างบนก็เกิด skill มี Magic Bullet โอ้โหแดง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  ตัน port หลบมาด้านล่างครับมี skill teleport ฮะที่เพิ่มระยะเวลาการอมตะอีก 0.1 วินาทีฮะแต่เพิ่ม mana cost อีก 0.5 หรือว่าจะไป Fireball ดีฮะ Fireball ผมว่าจำนวนตอนนี้สำคัญจะได้เคลียร์ได้เร็ว Fireball 2ลูกช่วยเคลียร์ monster ฝูงนี้หน่อยนี่ แม่ออกติดกันเกินไปหน่อยเดี๋ยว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  level up มามี Fireball อีกอันหนึ่งครับระยะฮะระเบิดได้ใหญ่มากขึ้นครับ20 เปอร์โอเคเหมือนจะดูดีเหมือนจะดูดีเหมือนจะดูดีซอมบี้ออกมาแล้ว โอ้แล้ว mana ไม่พอ port ครับ mana ไม่พอ port นิดหน่อยนิดหน่อยเจ็บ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 หน่อยเดินวนอ้อมเสา teleport ครับเพิ่ม mana cost มี knockback โหไม่เอามาทางขวาดีกว่าทางขวามี gift นะครับที่จะเพิ่มการเร่ง regen mana ฮะ skill เราจะได้ถี่ครับแล้วก็ต่อไป skill ต่อไปมี Death Beam ได้ยิงหรือเปล่าแต่มุมนี้ก็สวยมุมนี้ก็สวยขอยิงโอ้ไม่มี mana และข้างบนเริ่มมีศัตรูมาเดี๋ยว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 ไม่น่ารอดแล้วดู Fireball ครับลด cooldown ฮะยิงได้ถี่มากขึ้นครับไม่ไหวแล้วโอ้ยจะตาย Fireball สีทองฮะเพิ่มจำนวนอีกครับยิง3ลูกอ่ะปะ มันตันแล้วครับมันไม่ไหวแล้ว ต้องกลับมาเล่นด่านหนึ่งก่อนละมั้งหาของให้เต็มจริงๆอะฮะหาของดีๆสักหน่อยคือของมันไม่ drop นะเวลาตายฮะแล้วก็พกไปได้เท่าไหร่ก็ได้ก็อาจจะต้องหาของอะไรให้พร้อมๆกว่านี้ก่อนหรือเปล่าก่อนที่จะไปลุยกันในด่านที่2นะแล้วรอบนี้ run นี้ผมมาแบบบูมแมลงฮะแล้วก็มีแบบโอ๊บรอบตัวมีสายฟ้าตอดๆช็อตๆหน่อยฮะก็จะเคลียร์ได้ง่ายมากขึ้นครับแต่ว่าผ่านด่านแรกแล้วก็แบบโอ้โหไม่ค่อยอยากเล่นด่านซ้ำเลยเพราะมันง่ายนะแต่ก็ต้องฟาร์มของฮะ ก็จะวนๆกันอย่างนี้นิดนึง โอเคเรียบร้อยครับบอสตายฮะของที่ได้ออกมาก็จะสุ่มสีก่อนฮะอันนี้สีฟ้าละสีฟ้าแล้วปั๊บหัว เป็นของป้องกันครับเพิ่ม 0.2 resistance ในแต่ละไอจุดๆที่มันทำงานฮะถ้ามันแบบ out of backpack กับมีสถานะทุกๆ 16 วินาทีฮะจะให้ buff bulwark อะไรเนี่ยที่มันจะบวก resistance ครับบวก1เป็นระยะเวลา 5 วินาทีนะฮะเดี๋ยววางก่อนเพราะว่าตอนนี้มันเสร็จแล้วจบละมาเดี๋ยวเราลองจัดกระเป๋าครับไปที่ชั้น 2 กันดูตัวนี้ฮะต้องไปวางนี่ครับ out of backpack นะครับมันถึงจะทำงานก็จะได้ resistance ขึ้นมาเป็น 2.6 นะส่วนไอ้ระฆังอ่ะมันห้ามติดเพื่อนเลยฮะถ้าติดเพื่อนอ่ะเราจะถูกลด speed นะครับผมก็เลยต้องวางแยกไปทางนู้นเลยแล้วก็เราจะวางได้แค่ชิ้นเล็กๆอีก1อันนะฮะก็จะเพิ่ม mana regen มา 0.05 ฮะเพิ่มสักนิดนึงก็ยังดีอ่ะไปลุยกันฮะในชั้นที่ 2 ตอนนี้เรามีหัวละถึกขึ้นมาละลองดูว่ารอดไม่รอดโดยทุกๆ 16 วินาทีฮะจะมี buff ตรงนี้ครับขึ้นมาทำงานนะเพิ่ม resistance นะฮะน่าจะเพิ่มพลังป้องกันแหละและ skill แรกของเราเนี่ย มา Magic Bullet ก็ได้ฮะไหนๆก็มาแบบขอบทอง knockback ฮะกระเด็นไปเล็กน้อย skill ที่ 2 ครับผมเลือกมาเป็น Thunderbolt นะฮะก็จะได้แสบๆมาเล็กน้อยเอาไว้เคลียร์ monster ที่อยู่ใกล้เคียงฮะตอนนี้7นาทีฮะผมอยู่ซ้ายสุดเพื่อให้ monster เนี่ยออกมาแค่ตรงหน้าพอแต่ข้อเสียก็จะติดมุมหน่อยๆติดมุมหน่อยๆเอาด้านล่างก็ขึ้นมาโอ้อะไรวะเนี่ยมาวนล่างวนล่างวนล่างวนไปเร็ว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  โอเคครับรอดอยู่ skill ที่3ฮะมี plasma mine ฮะวางระเบิดครับวางและเรียบร้อยบึ้มเก็บกวาดไปได้เล็กน้อยฮะ เดี๋ยวตรงนี้จะไปไงดีเนี่ย ลงล่างลงล่างแล้วขึ้นวนขึ้นวนวนวนไม่ทันไม่ทันหุยหุยหุยโอ้ ไม่เสียเลือดเลย แสดงว่าค่า resistance เราเยอะมากเลยครับแต่เอาจริงก็ไม่เยอะนะมีแค่2หรือ3เองแต่กัน damage ได้ฮะคือแบบเลือดไม่เสียเลยอะต่อไปเรามี Magic Bullet ครับบวก Magic Attack อีก2ครับความแรงกับความเร็วขึ้นมาและสีแดงโอ้โหเจาะไปทะลุทะลวงไปฮะรวมทั้งจะได้เด้งด้วยนะครับ ลองดูลองดูโอ้โห level up รัวๆนะครับเดินเก็บ XP มี gift นะฮะแต่เดี๋ยวขอ skill passive เพิ่มเติมแล้วกันฮะเอาโอฟมาครับตอนนี้ mana ยังไม่ค่อยมีปัญหานี่ฮะแล้วกระสุนได้เด้งแล้วฮะรอบนี้มีลุ้นอยู่ครับเนื่องจากว่าเรามีชุดเกราะครับเพิ่มความถึกขึ้นมาก็แบบดูดีเดี๋ยวเยอะเยอะเยอะเอาแสบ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 เพิ่มนี่ฮะ magic attack ครับกับจำนวนฮะเพิ่มมาอีกหนึ่งครับอุ้ยตันแล้ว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 ตายไหมเนี่ยบูมแมลงมาเคลียร์หน่อยช่วยเคลียร์หน่อย อู้หูแล้วไม่เสียเลยเลย เลือดไม่เสียสักหยดครับเดี๋ยวเอาเป็นอะไรดีโอ๊บดีกว่า อยู่ได้นานขึ้นกับแรงขึ้นฮะต่อไปก็ Thunderbolt ฮะ Thunderbolt ของเราเพิ่มจำนวนไปแล้วกันฮะตอนนี้แรง15อยู่นะครับก็ค่อนข้างแรงอ่ะผมเพิ่มจำนวนไปเป็น3ช็อต นี่ฮะ resistance เราเยอะครับไม่เสียโอ้ยเสียแล้วเสียแล้ว <laughs> เสียแล้วเลือด skill ต่อไปเลยครับเดี๋ยวเอามาเป็นไม้ฮะก็วางระเบิดกันบ้างเพิ่มระยะให้กว้างมากขึ้นครับบึ้มโอ้โห ดูดีอยู่ดูดีอยู่เคลียร์ชุดนี้ได้อยู่นะครับแต่ชุดต่อไปไม่รู้แล้วเหมือนกัน <laughs> อ่ะ Vitality ฮะเพิ่มการเด้งเลือดมาหน่อยครับขอฮิวสักนิดนึงว่า HP ตอนนี้เราเสียแล้วครับก็ไม่ได้มีอะไรช่วยเด้งเลยแล้ว XP บานเลยเดี๋ยวเดินเก็บกันอ่ะต่อไปเรามี Magic Bullet ครับเพิ่ม2อย่างเลยฮะก็คือความแรงกับ speed นะ คือ speed ไม่ใช่แบบยิงออกได้เร็วนะครับไม่ใช่ cooldown นะแต่แบบกระสุนวิ่งเร็วขึ้นอะไรเงี้ยแล้วต่อไปครับมีเป็น Vitality ฮะตรงนี้จะได้การเด้งเลือดเพิ่มเติมครับจาก 0.15 เป็น 0.25 นะครับก็จะเด้งเลือดได้เร็วมากขึ้นฮิวได้เร็วมากขึ้นโอเคเหมือนจะได้อยู่นะฮะรอบนี้ถ้าไม่มีอะไรแบบโอดโหดมาอีกอะ ศัตรูมีแค่นี้ก็ได้เรื่อยๆครับต่อตีได้เรื่อยๆแล้วก็มีบูมแมลงฮะที่จะลดความแรงแต่จะเพิ่มจำนวนเข้าไปอ่ะ mana ตอนนี้ยังไม่มีปัญหานะครับถ้าเราไม่ได้กดใช้กับระเบิดนะฮะมันก็ยังหมุน mana ได้ครับเหลือเวลาอีก5นาทีสุดท้ายครับโอ้โหกองซอมบี้นี่มันอะไรกันนี่ ได้อยู่มั้งได้อยู่มั้งเคลียร์ได้อยู่ level up ต่อไปมี Vitality ครับก็จะเร่งการเด้งเลือดเลยครับระหว่าง 20% กับ 0.25 ผมเอา 0.25 มาเป็น 0.5 ก่อนแล้วกันไม่งั้นเป็นเปอร์เซ็นต์ไปแล้วไม่คุ้มฮะและตอนนี้ mana เหมือนจะไม่พอครับผมวางระเบิดไม้แบบรัวๆเลยเหมือนกันเดี๋ยวตันเลย มี Thunderbolt ฮะ Thunderbolt แดงครับลดจำนวนไปแต่จะเพิ่มความใหญ่ฮะอ่ะเดี๋ยวลองดูใหญ่แค่ไหน เดี๋ยวนะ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 เฮ้ยมันเป็นแบบรอบตัวนะฮะมันเป็น skill รอบตัวไปแล้วอ่ะโอ้อย่างโหดเลยนะครับแล้วก็ใหญ่มากขึ้นด้วยไม่เร็วนะฮะไม่เร็วแล้วก็มีการเพิ่มระยะได้ด้วยครับมีเพิ่มจำนวน number ฮะแล้วก็ความแรงเข้าไปเอาเพิ่มระยะก่อนดีกว่า ตอนนี้สายฟ้ารอบตัวของเราก็จะกว้างมากขึ้นครับโอ้โหเอาเรื่องรอบนี้ผ่านแน่นอนดูทรงแต่ mana ตอนนี้ก็เริ่มไม่พอ <laughs> เพราะว่า mana ไม่พอแล้ว ต้องหาอะไรเร่ง mana แล้วเดี๋ยว skill ไม่ออก ไม่มีเลยที่เร่ง mana ไม่มีเลยผมเอา teleport มาแล้วกันฮะเอาตัวรอดกันนิดนึงเผื่อติดมุมเผื่อว่าเคลียร์ไม่ทันนะฮะนี่ skill ออกมาแบบเยอะแยะมากมายแล้ว mana ไม่พอใช้แล้วครับเนี่ย บอสออกมาแล้วครับเป็นบอสจากโซนแรกเลยครับมาลงโซน2ด้วยก็จะไม่ได้มี mechanic อะไรเพิ่มเติมฮะนี่ก็ demo อยู่อาจจะแบบไม่ได้ยากมากมายแต่ก็เล่นหลาย run อยู่นะเพื่อเก็บของ <laughs> อ่ะต่อไป regen เหรอแรงดีกว่า เพิ่มความแรงกับยิงทะลุนะครับยิงทะลุได้มากขึ้นแล้ว mana ผมไม่พอใช้เริ่มจะตันแล้วเหมือนกันเคลียร์ให้ทันแล้วเคลียร์ให้ทันแล้วบอสเดินมาแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยได้อยู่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  บอสกำลังจะตายในไม่ช้าฮะแล้วก็ level up ขึ้นมา mana cost ไม่มีแล้วครับ teleport ก็จะข้ามไปเรามาที่บูมแมลงฮะก็เพิ่มความแรงก็เป็น 9 ไปอ่ะเรียบร้อยครับโอ้ของ drop มาฮะทุกการตีบอสได้ของ drop มาอันนี้2ชิ้นเลยนะฮะโอ้มี dagger ฮะมาผสมกับดาบได้ด้วยดาบอันนี้ไม่ได้ใช้ฮะใช้ไม่ได้เต็ม dagger ฮะได้เพิ่มความแรงนะครับแต่ถ้าติดกับคนอื่นด้วยเนี่ยมันจะลดความเร็วไป 0.05 เลยครับซึ่งตรงนี้มันเป็น physical attack นะครับที่เพิ่มเข้ามากับเพิ่มความเร็วอะไรเงี้ย ผมไม่แน่ใจว่า physical attack ทำยังไงนะก็พกติดไว้ก่อนแล้วกันฮะดาบอีกอันนึงก็จะหายไปเลยนะฮะหายไปเลยน่าเสียดายครับ level up ต่อไปผมมี plasma mine ที่แบบโอ้โหกรอบแดงมานะฮะโดยไมล์เขาบอกว่าจะเปลี่ยนตัวเป็น spider ครับก็คือจะเดินไประเบิดได้และคือจะไม่วางเฉยๆให้บอลมาเหยียบแล้วนะครับเพิ่มความแรงแถมเดินได้ด้วยฮะก็ถือว่าดีแต่ตอนนี้ <laughs> mana ไม่มี mana ไม่มีทำอะไรไม่ได้ได้แต่ยืนวนๆเดินวนๆเอาตัวรอดแบบวนๆฮะยังไงยังไงรอดอยู่โอเคโอ้ยมาแล้ว <laughs> เอาไว้เร่ง mana ครับ mana มันไม่พอจริงๆอ่ะเดี๋ยวต้องรอ level up อีกทีแล้วก็ถ้ามี gift ออกมาก็จะอัปเกรดมันให้เร่งได้มากขึ้นหน่อยดิ เอ้ยพยายามจะไปเก็บ XP อะเก็บไม่ได้ฮะโลภมากเดี๋ยวตายอีกแล้วเหมือนว่าตอนนี้ไอ้วงกลมๆฮะมันมี2ตัวแล้วฮะแล้วฆ่ามันไม่ได้ด้วยนะครับต้องคอยหลบมันอีกแล้วโอ้ยโดนติดมุมติดมุมติดมุมส่วน skill ครับมี teleport ครับเพิ่มระยะเวลาการอมตะเลยครับจัดไปแต่จะได้ใช้หรือเปล่า mana ไม่มีเก็บไม่ทันเก็บไม่ทันแต่มันก็เด้งดีมากขึ้นครับถอยไปหน่อยถอยไปหน่อยขอเก็บ XP หน่อย ดันไม่ค่อยไปเลยฮะติดศัตรูแบบเยอะมากเลยค่อยๆไถๆไปทีนิดทีนิดฮะพอจะได้อยู่เล็กๆน้อยๆแล้วก็เวล26มีเป็น Vitality ฮะกรอบทองมาบวกเลือด12กับเร่งการ regen ฮะบวกขึ้นมาอีก 0.15 ครับก็จะเป็น 0.65 ณตอนนี้ครับ เลเวลต่อไปโหแดงมาเลยฮะมันจะไม่หยิบก็ไม่ได้นะบวก HP มาอีก15เลยครับก็จะได้รับการ regen เพิ่มเติมไปอีกนะฮะก็จะได้รับ 0.01 ทุกๆ5 Max HP ฮะกลายเป็นนักเวทสายถึกไปแล้ว <laughs> คือตัวเราเนี่ยมันโจมตีแบบ Magic Attack นะฮะแต่ว่าถ้าอะไรที่เป็น Physical Attack อ่ะอาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งอ่ะที่อยู่หน้าถ้ำเหมือนกันครับคิดว่าไม่น่าจะได้เล่นแค่ตัวเดียว โอเค mana เร่ง mana การเด้ง mana ครับก็เร่งมาอีก 0.15 ฮะอ่ะขอลองนี่หน่อยครับไมค์ครับไม่ได้ใช้สักทีฮะเป็นแมงมุมครับวิ่งเข้าไประเบิดครับโอ้โหของดีของดีขอเก็บไว้ใช้คนเดียว โอ้แล้วศัตรูแบบเต็มพื้นที่เลยถ้าเราแบบไม่อยู่ติดมุมนะโดนประกบแน่นอนเนี่ยแล้วต่อไปครับ teleport ครับแดงๆมาเลยครับซึ่งเขาบอกว่าจะบวกไซส์ฮะความใหญ่ 50% และแทนที่จะเป็นการ teleport จะเป็นการ buff แทนเพิ่มความเร็วในการ movement speed นะฮะ อยากจะลองอยู่เหมือนกัน <laughs> mana ไม่พอแล้วมันยังไม่มีความจำเป็นที่ต้องใช้ด้วยตันขนาดนี้จะหนีไปไหนได้ฮะ เอาไอ้กลมๆไปไหนฮะโดนเก็บไปแล้วเหรอ กลมๆหายครับผมไปไหนแล้วไม่รู้ฮะแต่ก็ดีแล้วครับไม่งั้นมันปั่นป่วนเกินไปตรงนี้ก็แคบพอแล้วฮะ mana เด้งแทบไม่ทันแล้ว <laughs> ต้องหาอะไรเร่ง mana อีกหน่อยนึง เก็บ XP มีเพิ่มความแรงของ Magic Bullet เลยครับก็บวกมาอีก3ฮะมันเพิ่มความแรงเฉยๆนะมันไม่ได้กิน mana เพิ่มขึ้นครับผมก็เลยจัดเลยแล้วมันได้เด้งด้วยได้ยิงทะลุด้วยฮะก็เหมือนจะเก็บได้ดีมากขึ้นโอ้ไอ้กลมๆอยู่นู่นมี2ตัวเลยฮะแล้วตอนนี้เหมือนเราจะยิงเข้าแล้วครับยิงตัวกลมๆดีแบบเข้าแล้วแตกสลายไปแล้วนะฮะแสดงว่าแรงมากแรงมากโอเค จะได้ XP มาเป็นแบบเม็ดม่วงๆฮะก็ได้มากกว่ามั้งแล้วเต็มพื้นที่เลยฮะทางขวา <laughs> ไปไม่ได้ติดอ่ะ level up ขึ้นมาฮะมีเป็นเพิ่ม Max HP 15% อ่ะจัดไปเลือดยิ่งเยอะยิ่งได้เด้งเลือดเยอะนะครับก็จะมีการเด้งเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่นิดนิดหน่อยหน่อยส่วน mana ก็เมื่อกี้ออกมาไม่ได้หยิบมา <laughs> อยากได้อยู่แต่ก็อยากได้สีทองทองอุตส่าห์ออกมาทั้งทีฮะ โอเคขึ้นเลเวลกันอีกครั้งหนึ่งครับ Plasma Mine ครับก็จะเพิ่มระยะให้ใหญ่มากขึ้นแรงมากขึ้นนะจัดไปหยิบมาแทบไม่มีโอกาสได้ใช้งานนะ <laughs> Plasma Mine ครับแรงขึ้นฮะตอนนี้แบบโคตรแรงครับ Plasma Mine แต่ไม่ได้กดไม่ได้ศัตรูยังแบบเต็มพื้นที่อยู่ครับมาแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยและกลมๆใหญ่ๆนั่นเลยฮะบอสเหรอโอ้เดี๋ยวโอ้โห เป็นบอสตัวใหม่ครับประจำพื้นที่ฮะแล้วออกมา2ตัวเลยนะครับไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเดี๋ยว stun แล้ววะ ชักจะตันแล้วชักจะไม่ไหวแล้วเหมือนกันเดี๋ยวหาทางเดินหลบหนีกันหลบบนไอตัวกระดูกนี่เรียบร้อยเลยครับดูของกันนิดนึง ของมาชิ้นเดียวโอ้โหขวานอันเบลเลอร์ ก็จะบวก Physical Attack เลยครับคิดว่าน่าจะเป็นของตัวอื่นน่ะไม่ได้ใช้ว่ะ ย่อยสลายหายไป ต่อไปครับเราได้อัปเกรดนี่ mana cost ครับลบบวกดีกว่า ไม่เอาเดี๋ยวไม่พอใช้ฮะมาเพิ่ม Max HP แล้วกันฮะง่ายๆตอนนี้ 0.0 แล้วนะครับก็คือเวลาหมดแล้วถ้าเรากำจัดพวก2ตัวนี้ได้ก็จบได้เลยนะฮะในด่านที่2ซึ่งไม่น่าติดไม่น่าติด level up กันอีกครั้งหนึ่งครับเพิ่มความแรงของ Magic Bullet ครับให้ยิงได้แรงมากขึ้นครับ แล้วก็เรียบร้อยไป1ตัวฮะโครงกระดูกไป1ตัวของออกมา2ชิ้นเลยฮะมีกลมๆโอเค dagger อันนึงไม่เอาละ Mana Orb นะผมว่าจะเอา Mana Orb ไปเข้าคู่กับ accessory นะฮะก็จะได้บวก mana มาอีก 0.01 ต่อการลิงก์นะฮะโดยมันจะลิงก์กับ accessory เท่านั้นเลยนะครับคือตัวทางเวทเนี่ยต้องเน้นๆเก็บ accessory มาเยอะๆเพื่อเร่ง mana อ่ะเหลือบอสตัวสุดท้ายมาฮะไม่น่าติดปัญหาอะไรตัวมันก็ไม่โหดมากครับถ้ามันมาแบบ1ต่อ1อย่างนี้สบาย ไงยังไงเรียบร้อยนะครับ drop ของออกมาอีก1ชิ้นฮะได้มาเป็นดาบที่เคยมีอยู่แล้วฮะโหผมอยากได้ระบบผสมของจังเลยเห็นแล้วแบบน่าผสมอ่ะจบด่านที่2ครับ อันนี้คือเราลงมาที่รูแล้วนะครับ ก็เดินตะลุยก็ตามสภาพที่เราเล่นในด่านที่2ฮะเจอโครงกระดูกนอนเลือดอาบอยู่ ก็ตามนั้นเลยที่เราเห็นในด่านที่2ครับแล้วก็มีรูแง้มๆอยู่ มีบทพูดอะไรไหม อ่ะมีบทพูดขึ้นมาฮะ สังเกตเห็นเนื้อเยื่อฉีกขาดนะ เหมือนจะเป็นงานของมือสมัครเล่นนะครับ คือแบบไม่เนียบไม่เนียบ แต่เครื่องมือที่ใช้เนี่ยเหมือนจะมีคุณภาพที่สูงกว่าที่เขาใช้เองอะฮะ ก็จะดีกว่าในเรื่องของเทคโนโลยี และใครจะไปคิดล่ะว่านี่จะเป็นเรื่องที่น่าสนใจขนาดนี้ <laughs> โอเค จบด่านที่2นะครับจริงๆเราจะมี2ตัวละครนะที่สามารถเล่นได้นะครับ แต่เหมือนว่าตอนนี้ demo ก็เล่นได้แค่ตัวเดียวนะ โดยที่ผมแบบเล่นจนถึงเลเวล3แล้ว <laughs> passive up ไม่ได้น่าเสียดายอ่ะปลดของมาใหม่ครับเป็นสารานุกรมนะฮะเอาไว้ดูพวก monster เลือดเท่าไหร่โจมตีเท่าไหร่ แล้วก็มีของใหม่มาอีกครับก็คือเศษน่าจะเป็นเศษกระเป๋าอะฮะจะได้ขยายใส่สิ่งของได้มากขึ้นนะ แล้วเมื่อกี้นะครับของเนี่ยมันแบบ มันเก็บไว้ให้นะฮะ มันไม่ได้หายไปซะทันทีเลย ก็ดีฮะดีครับช่วงดีนะครับ คือปกติผมเคยเล่นแนวๆนี้อยู่แล้วของแบบเอาลงไปแล้วมันหายไง run แรกๆเลยไม่กล้าพกนะฮะ อันนี้ก็แบบเก็บได้ทุกอย่างเลยก็ดีก็ดีก็ดี แต่อาวุธที่มีเนี่ยพวกนี้เราใช้ไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้มี physical damage น่าจะต้องไปเล่นอีกตัวหนึ่งฮะ ซึ่งตอนนี้มันยังไม่ปลดเลยครับ และ passive ผมก็จะไปต่อไม่ได้ ก็จะมีเท่านี้ฮะ ด่านที่3ปลดแล้วอ่ะไปลองดูกันนะครับ จบแล้วฮะ โอ้โหกำลังมันเลย โอเค นี่คือเกม Last Mage นะครับ ที่ณตอนนี้เนี่ย เปิดเป็น demo ให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าไปทดสอบลองเล่นกันได้ครับ ถ้าชอบหรือไม่ชอบตรงไหนก็สามารถส่ง feedback ไปหาทีมงานได้ฮะ ตรงซ้ายล่างนี้เลยก็เชื่อมต่อ Discord ไปนะฮะอ่ะโอเค วันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมฮะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า หากชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับ เจอกันใหม่ฮะ สวัสดีครับ